ทำไมต้องค้านเขื่อน ที่จริงช่วงนี้เป็นช่วงน้ำท่วมด้วยพอดีนะเพราะว่า มีข้อเสนอเรื่องการสร้างเขื่อนหลายเขื่อน ในไม่ว่าเป็นลุ่มน้ำยม ด้วยเหตุผลว่า เป็นแม่น้ำที่ยังไม่มีเขื่อน นั้นก็สร้างขอสักเขื่อนได้ไหม เนื่องจากยังไม่มีเขื่อน เราก็สงสัยว่าตกลงอยากจะสร้างเขื่อนด้วยเหตุผลแค่ไอ้ลุ่มน้ำนี้ไม่มีเขื่อนแล้วขอสักเขื่อนเท่านี้เหรออะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ที่ เดี๋ยวคงจะเล่าให้ฟังว่าเหตุผลหลักๆใหญ่ๆคืออะไร ก่อนที่จะมาตอบโจทย์แบบที่ที่เขาตั้งโจทย์ให้ผมว่าทำไมต้องค้านเขื่อนเนี่ยนะครับ ที่จริง อยากจะเล่าว่าทำไมผมต้องมาเกี่ยวพันกับกรณีการ ไม่เห็นด้วยกับการสร้างเขื่อน สมัยเป็นนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมถึงเดือนมีนา กรกฎาคมปีสามสิบถึงเดือนมีนาปีสามสิบเอ็ด เป็นคนหนึ่งที่ไปคัดค้านเขื่อนน้ำโจนที่จังหวัดกาญจนบุรี สมัยนั้นก็เจอกับคุณสืบนาคเสถียรซึ่งผมคิดว่า เป็นคนหนึ่งที่ที่ เราก็ พอคุณสืบเสียชีวิตเรา เราก็รู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่ ให้อะไรมากตอนที่ไปรณรงค์การสร้างเขื่อนน้ำโจน อีกตอนนั้นคุณสืบเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง อีกท่านหนึ่งคือคุณวีรวัฒน์ธีรประสาท เป็นหัวหน้าทุ่งใหญ่นเรศวรซึ่งถูกมอบหมายจากอธิบดีให้ไป รณรงค์เรื่องผลกระทบถ้าสร้างเขื่อนน้ำโจนที่จังหวัดกาญจนบุรี ในช่วงปีสามสิบนะครับ เราไปรณรงค์แล้วก็วันที่ยุติบทบาทคือวันที่ยี่สิบห้ามีนาปีสามสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับวัน ที่จริงตรงกับวันเกิดผมพอดีนะครับแล้วก็เพื่อนอีกคนซึ่งถามว่าคุณูปการของการไปที่นี่ทำให้หลังจากหยุดการหยุดเรื่องเขื่อนน้ำโจนเนี่ยประมาณเดือนมีนาเนี่ยผมก็ อพยพตัวเองไปทำสวนอยู่ประมาณหกปี เพราะเหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆน้ำหนักลดไปประมาณเจ็ดกิโลตอนนั้นไม่อ้วนขนาดนี้นะครับตอนนั้นน้ำหนักประมาณสักสี่ห้าสิบเจ็ดกิโลเนี่ย ยังลดไปตั้ง เจ็ดแปด กิโลเนี่ย แล้วก็ ครั้งหลังสุดเนี่ยที่มาเกี่ยวข้องเรื่องเขื่อนอีกก็คือมาทำงานอยู่มูลที่สืบนาคเสถียรเอ้ยโทษทีนะมูลที่คุ้มครองสัตว์ป่า รับผิดชอบให้ไปอยู่ที่ แก่งเสือเต้นเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบัน ก็ยังไปมาอยู่นะครับแล้วก็วันจันทร์นี้จะไปอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะสร้างเขื่อนอีก ฉะนั้นถ้าถามว่าพอเราไปเรื่องเขื่อนน้ำโจนเนี่ยเหตุผลหลักที่ที่เขายกเรื่องเขื่อนน้ำโจนคือหนึ่ง เพื่อผลิตไฟฟ้า เราก็มีคำถามในใจว่าเพื่อผลิตไฟฟ้าประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย เมกะวัตต์ต้องสูญเสียพื้นที่ป่าประมาณ เจ็ดหมื่น ไร่ กับป่าที่อุดมสมบูรณ์และจังหวัดกาญจนบุรีมีเขื่อนอยู่แล้วตั้งสี่เขื่อนเนี่ยมันคุ้มกันหรือเปล่า ทำให้พวกผมเนี่ยต้องไปดูที่ห้วยเขย่ง ในเขตอำเภอเขาแหลมที่เขาย้ายจากเขื่อนไปว่าเขาอยู่ดีกินดียังไง ต้องไปดูบางจุดที่เขาย้ายจากเขื่อนไปนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ดีนี่หว่า ก็เลยมาอธิบายกับคนที่เขาจะถูกโยกย้ายว่าสุดท้ายย้ายจากเขื่อนมันคืออะไร คือไม่มีมิติคำตอบใดเลยนอกจากไปดูของที่เขาเคยทำไว้เดิมนะ ในช่วงปีที่รณรงค์เรื่องเขื่อนน้ำโจนเนี่ยครับ พอมาถึงเรื่องแก่งเสือเต้น ผมก็ไปอยู่ที่สะเอียบนะ คนที่สอบสัมภาษณ์ผมคือคุณนิคมพุทธากับอาจารย์สุรพลดวงแขถามว่าคุณจะทำอะไรต่อจากนี้ไป ผมบอกหน้าที่ผมคือไปอยู่ในหมู่บ้านนี้สองปี เขาบอกแล้วคุณจะอยู่ทำไมอ่ะผมบอกถ้าผมไม่รู้จักหมู่บ้านผมจะทำงานกับชุมชนได้ยังไง ผมก็ไปอยู่หมู่บ้านนี้ประมาณเดือนละเจ็ดวันบ้างแปด แปดวันบ้างแล้วกลับมากรุงเทพเจ็ดวันแล้วก็กลับไปอีกรอบใช้เวลาอยู่นี้ประมาณสองปี จนชาวบ้านก็รู้ว่าผลกระทบจากเขื่อนคืออะไร ชาวบ้านไม่เคยเห็นนะครับว่าเขื่อนคืออะไรผมพาไปดูที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ ลงจากรถได้คุยเลยว่าเขื่อนคืออะไร ไม่ถึงสิบห้านาทีชาวบ้านกลับมาขึ้นรถหมดแล้ว ถามว่าทำไมเจ้าของบ้านร้องไห้แล้ว เพราะว่าไปตั้งคำถามเขาว่า เมื่อเทียบกับที่อยู่เก่ากับที่อยู่ใหม่เป็นยังไงเขาบอกอยากกลับไปที่อยู่เก่า อยากกลับไปบ้านเดิมเพราะมีนา มีข้าวตั้ง หกสิบเจ็ดสิบเกวียนแล้วถามว่าอยู่ปัจจุบันไม่มีข้าวกินต้องกินข้าวข้าวหัก แต่ว่าเวลาเราฟังจากข้างนอก ประเทศถ้าพัฒนาได้ต้องมีเขื่อนถูกสร้างเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาแต่สิ่งที่ชาวบ้านเจอในชุมชนจากการย้ายเขื่อน รวมจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามากกว่า สองหมื่น ครอบครัวเนี่ยนะครับและพื้นที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมากกว่าสองล้านไร่เนี่ย ยังหาชุมชนที่ย้ายจากเขื่อนแล้วได้น้ำจากชลประทานไม่มีเลย อันนี้คือ คือช่วงยุคที่เรามีการสร้างเขื่อน แล้วเราเริ่มสร้างเขื่อนแรก แรกก็คือแผนหนึ่งเลยนะเราสร้างเขื่อนเขื่อนใหญ่เลยเราก็เลียนแบบมาจากเขื่อนฮูเวอร์ ประเทศสหรัฐอเมริกาก็คือเขื่อนภูมิพล เป็นเขื่อนคอนกรีตเหมือนกัน แล้วเราก็ ย้ายชาวบ้านขึ้นไปอยู่บนภูเขาย้ายอำเภอลี้ในจังหวัดลำพูนก็เคยเอาชาวบ้านจากอำเภอลี้กลับมามาคุยกับชาวบ้านในกรุงเทพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กลับไปชาวบ้านถูกยิงตาย เพราะว่ามาพูดความจริงกรณีของการสร้างเขื่อน ฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะพูดตรงไปตรงมาผมเป็นคนไม่อ้อมค้อมนะครับ แล้วก็พูดแบบอาจจะเอ่ยชื่อคนที่ เราอาจจะ ก็ก็ของจริงที่เขาเคยอยู่ในพื้นที่ผมก็จะเอ่ยชื่อโดยที่ไม่มีสคริปต์ผมก็จะว่าไปตามเวลาที่ให้กำหนดผม เดี๋ยวประมาณสามบ่ายบ่ายสามครึ่งผมก็จะ ตามเวลาที่ที่เขาให้มา เพราะว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ยตลอดเวลาในช่วงสิบแปดปีรวมทั้งกรณีรณรงค์ด้วยอีกประมาณสองปีนะครับรวมแล้วประมาณยี่สิบปี มันก็เลยเป็นคำตอบว่า สิ่งที่เราเห็น กับสิ่งที่เขาพูดทำไมมันขัดแย้งกัน ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้เรื่องเขื่อนน้ำโจเนี่ยเขาบอกสร้างเขื่อนเพื่อผลิตไฟฟ้าแต่เราไปเจอบางพื้นที่เนี่ยอำเภอท่าปลาสร้างเขื่อนเสร็จปีหนึ่งสี่ไฟฟ้ามาได้สักปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เราถามชาวบ้านไปถามนายอำเภอว่าทำไมเพิ่งมาเดิน เขาบอกลืมไปประมาณยี่สิบปี เราบอกมันเป็นไปได้ยังไงก็คุณ <laughs> สร้างไฟฟ้าคนอื่นได้ใช้ไฟแต่ชุมชนที่ย้ายจากเขื่อนไม่ได้ใช้ไฟเป็นไปได้ไง รวมทั้งน้ำประปาด้วยนะ น้ำประปาที่อยู่ติดกับเขื่อนดินของเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยปรากฏว่าไม่ได้ใช้ไฟจนถึงพร้อมๆกันได้ใช้น้ำเนี่ยพร้อมๆกันได้ใช้ไฟ มันก็เป็นคำถามสำหรับคนแบบต้องหาคำตอบแบบพวกผมว่าตกลงสร้างเขื่อนคืออะไรกันแน่ เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีนะข้อมูลว่าแผน พี ดี พี เป็นยังไงแผนอะไรเป็นยังไงเนี่ยนะเราเรียกร้องว่าไม่เห็นด้วยเพราะมันมีเขื่อนอยู่แล้ว การสร้างเขื่อนเมื่อก่อนเนี่ยในแผนสี่แผนห้าช่วงที่พวกผมออกมารณรงค์เนี่ยก็คือว่า ตอนนั้นเราตั้งเป้าว่าประเทศไทยต้องมีป่าอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ปรากฏว่าเราสร้างเขื่อนสูญเสียป่า ยกตัวอย่างน้ำโชนใน เจ็ดหมื่น กว่าไร่แก่งเสือเต้นเนี่ยสูญเสียป่าประมาณเกือบ สี่หมื่น ไร่ ถ้าเป็นของแม่วงเนี่ยประมาณหมื่นกว่าไร่ อันนี้คือการสูญเสียป่านะ แต่เราบอกว่าต้องมีป่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไปอ่านแผนพัฒนาเศรษฐกิจว่าทำไมไอ้แผนข้อนี้กับอีกข้อหนึ่งทำไมมันแย้งกันมันไม่สมควรแย้งกันระหว่างการจัดการป่ากับการจัดการประเทศที่จะพัฒนาด้วยด้วยพลังงานเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าโดยสรุปเนี่ยวันนี้กับการสร้างเขื่อนเพื่อผลิตไฟฟ้าเนี่ยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับไฟฟ้าที่มาจากเขื่อนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นเราใช้ไฟประมาณสัก หมื่นหนึ่งหรือ หมื่นสองพัน เมกะวัตต์ เรามีไฟฟ้าอยู่ตอนนั้นประมาณสักพันกว่ามาจากเขื่อนประมาณพันกว่าเมกะวัตต์วันนี้เรามีไฟฟ้าในระบบประมาณ สามหมื่นห้าพัน เมกะวัตต์เราใช้จริงประมาณไม่เกิน สองหมื่นสี่พัน ในช่วงที่เขาดูฟุตบอลโลกกันเยอะๆนะครับ แต่ไฟฟ้าเหลือในระบบประมาณเกือบหมื่นหนึ่งแต่ไฟฟ้าที่มาจากเขื่อนทั้งหมดประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อย เองนะครับลองเทียบเปอร์เซ็นต์ดูซิว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เลยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าทั้งระบบที่ วันนี้พลังงานแสงอาทิตย์ยื่นความจำนงมาเพื่อผลิต พลังงานแสงอาทิตย์ที่จะป้อนเข้าในระบบประมาณ สองพัน เมกะวัตต์เมื่อเทียบกับเขื่อนคุณเรา ยกเลิกการสร้างเขื่อนทั้งหมด แล้วก็เอาไฟฟ้าจากระบบอื่นยังยังดีกว่าด้วยซ้ำไปแต่ทุกครั้งเวลาเราอ้างเรื่องการสร้างเขื่อนเพื่อไฟฟ้าคือหนึ่งไม่มีต้นทุน มันก็เป็นคำถามเหมือนกันว่าตกลงไม่มีจริงหรือเปล่า ต้นทุนทางทางสังคม ย้ายคนไปแล้วเนี่ยนะมันเกิดผลกระทบยังไง อย่างยังไงบ้างเนี่ยนะยกตัวอย่างเช่นเขื่อนปากมูลเนี่ยอันนี้คือเขื่อนในยุคแรกๆนะครับ อันนี้คือผลกระทบเชิงวัฒนธรรมด้วยซ้ำไปนะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดคือวัดหลวงพ่ออุตตมะที่เขื่อนเขาแหลม นี่นี่คือรีบเร่งในการสร้างเขื่อนในยุคก่อน ซึ่งถามว่ามันทำลายชุมชนไหมทำลายวัฒนธรรมไหม ถ้าดูข้างล่างรูปนี้นะครับข้างล่างรูปนี้ อันนี้เขาเรียกอะไร ธรรมจักรใช่ป่ะ หรือไม่ทันอยู่ใต้น้ำ เนี่ยเขื่อนบ้านเรานะครับเนี่ยรูปจากเขื่อนบ้านเรา แล้วตอนสร้างเขื่อนป่าสัก ไม่ต่างกันเลยครับใบเสมา ที่เคยวางตั้งกระงานอยู่ในวัดมะนาวหวาน ราคาประมาณสามสิบล้านราคาวัดนะครับ ถูกตีลงมาทิ้งอยู่ข้างล่าง ผมเอาเยาวชนจากแก่งเสือเต้นไปดูที่เขื่อนป่าสัก ร้องไห้เลยครับ ไปกับกำนันผู้ใหญ่บ้านร้องไห้เลยเพราะว่าไม่คิดว่าการสร้างเขื่อนจะทำลาย วัด ประมาณสิบสี่วัดได้ถึงขนาดนั้น เขื่อนไอ้เขื่อนนี้เมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าเขาทุบไม่ทัน แล้วเมื่อก่อนไม่มีการทุบว่าหลวงพ่ออุตมะไปถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่ใหญ่แต่พอหลังจากสร้างเขื่อนหลังๆเขาต้องทุบให้หมด แต่หาคนทุบยากมาก เพราะว่าคงจะกลัวแถวนี้เขามีเจ้าของหมดมั้งเพราะมีสถูปอยู่เต็มเลย แล้วหลังจากสร้างเสร็จประมาณเก็บน้ำประมาณเดือนหนึ่งหนอนในแม่น้ำเนี่ยที่ที่อยู่ในท้องเขื่อนเนี่ย หนาประมาณหนึ่งคืบ มันมาจากไหนมาจาก บ้านเรือนที่เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่แล้วก็มีเชื้อเขาเรียกแมลงวันที่เคยหยอดไว้ทั้งหมดเนี่ยมันก็ถูกเพาะมาเป็นตัวหนอนเต็มไปหมดเลย เป็นคืบเลยครับผมตามไปดูของเขื่อนป่าสักหลังจากสร้างเสร็จเพราะทำไมถึงตามไปดูเพราะหลังจากสร้างเขื่อนปากมูลเสร็จไม่มีการสร้างเขื่อนใดอีก นอกจากเขื่อนที่มีนามสกุล ก็มีป่าสัก ปากท่าด่าน แล้วก็ปากพนังเท่านั้นเขื่อนอื่นไม่ได้สร้างอีกเลย พอที่ไปไปดูเพราะว่าหนึ่งเป็นกรรมการพิจารณา อี เอ ตอนที่สร้างเขื่อนร่วมกับอาจารย์สุรพลสุดารา เมื่อให้ข้อความเห็นชอบไปเนี่ยหน้าที่รับผิดชอบคือต้องไปดูว่าตกลงมันดีจริงหรือเปล่า เขื่อนบางเขื่อนกำลังตัดไม้อยู่ไปจับชาวบ้านคือไม้ไผ่ของตัวเองเนี่ยนะ ในนี้เขื่อนท่าด่านเนี่ยนะครับอยู่นครนายกเนี่ย ชาวบ้านก็มาร้องเรียนกับผมว่าผมตัดไม้แล้วถูกจับข้อหาว่าตัดไม้ในสวนตัวเอง ก็เวรคืนกันเรียบร้อยแล้ว ในข้อตกลงคือให้ตัดได้ แต่ก็ถูกจับ แล้วก็มีการต่อรองมีการ ช่วงหลังเนี่ยมีการคอร์รัปชันในกรณีเรื่องเขื่อนถึงแม้เขื่อนมีนามสกุลก็คอร์รัปชันเมื่อก่อนในกลัวตกนรกเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้วนะครับเรื่องคอร์รัปชันงบประมาณกับเขื่อน ที่มีนามสกุลเนี่ยเมื่อก่อนกลัวมากเลยตอนตอนหลังนี่ไม่กลัวเขื่อนป่าสักคอร์รัปชันในรายงานที่มีการ แจกรายงานในวันที่เปิดเขื่อนเนี่ยประมาณ สามพัน ล้าน มีการย้ายผู้ว่าโทษทีย้ายปลดปลัดอำเภอกับนายอำเภอประมาณ ห้าหก คนเนื่องจากไปจดทะเบียนสมรสย้อนหลัง คือวันอนุมัติเขื่อนปั๊บ ถือว่าเป็นวันตัดสิน ว่าใครเป็นครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวเขื่อนป่าสักเนี่ยวันที่ทำ อี เอ วันแรกรายงานที่ส่งมาผู้ได้รับผลกระทบ สามพันหกร้อย ครอบครัว ย้ายจริงเท่าไหร่รู้ไหมครับ เจ็ดพันสองร้อย ครอบครัว มันสูงขึ้นไปเท่าไหร่ถึงสองเท่าได้ไง ในขณะที่เรายิงจรวดไปดวงจันทร์เนี่ยพลาดไม่เกินสามวินาทีนะมันไกลขนาดไหนนะนี่ขนาดเดินสำรวจไปสำรวจมา error ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำรวจไม่ไม่เจอสามร้อยเปอร์เซ็นต์คนด้วยนะไม่ใช่สำรวจแมวอะไรนะสำรวจคนนี่แหละ ปรากฏว่าถ้าคุณอนุมัติเขื่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด โทษทีสามสิบสี่ ถ้าหลังจากนั้น ถ้ามีบางคนเนี่ยชาวบ้านก็คือแต่งงานกันแล้วแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสทางกฎหมายถือว่าไม่ได้จดถือว่าไม่ได้เป็นผัวเมียกัน ถ้าเป็นผัวเมียกันจดทะเบียนสมรสจะได้ที่ดินสิบห้าไร่ราคา เก้าแสนสี่หมื่น วิธีการก็คือไปจ้างอำเภอหนึ่งให้จดทะเบียนสมรสนู่นแหละต่างจังหวัด แต่ให้จดก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงจะได้ เก้าแสนสี่หมื่น ก็แบ่งกับปลัดไปแสนนายอำเภอไปแสนที่เหลือตัวเองได้มาประมาณอีกสักเจ็ดแสนก็ยังพอคุ้ม ปรากฏว่าจำนวนครอบครัวเลยเพิ่ม ราคาอนุมัติครั้งแรกประมาณแสนสาม หนึ่งหมื่นสามพันล้านสร้างจริง สองหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบสอง ล้าน เออเริ่มอีกหมื่นนี่ขนาด เดินไปเดินมาบนโลกนี่นะไม่ใช่ไปดวงจันทร์เลยนะ